เฮ้ยโอเคกว่าผมจะเข้าเซิร์ฟนี้ได้นานโคตรๆเข้าล่าสุดก็ช่วงเที่ยงตอนนี้ก็6 โมงเย็นละกว่าจะเข้าได้ คือเซิร์ฟนี้ผมแนะนำว่า ต้องมีคนต้องเป็นแบบคนที่ว่างจริงอ่ะถึงจะรอเข้าได้ เฮ้ยอันนี้เป็นการอัดคลิปด่วนๆเลย ส่วนแอปอัดคลิปตอนนี้ผมใช้เป็นแอปที่มันติดเครื่องไว้เพราะว่าผมไม่มีเวลาออกไปเอาแอปอันนั้น ผมกลัวมันเสียงดังเลย ผมกลัวว่าแอปนี้มันจะไปบันทึกเสียง ไม่ต้องออกเสียงเลย ส่วนของที่เราจะได้ในเซิร์ฟนี้ก็จะมี นี่ HP ตัวละครมังกรตำนานแล้วก็ skin นี่เลยที่ผมอยากได้ผมรอมาทั้งชีวิต ผม รอมาทั้งชีวิต กูจะได้หมุนทั้งชีวิตแน่นอน ไปกินน้ำรอแล้ว เหนื่อยกูรอตั้งนานท่านผู้ชมเซิร์ฟนี้หน่วงนะผมว่าถ้าใครไม่ว่างอย่าหาเล่น มันนานจริง แต่ก็ได้เยอะจริง โอ้ได้เยอะเลยนะเนี่ย อเมริกาด้วงได้เลย นี่เป็นโปเกมอน เฮ้ยอเมริกาตัวนี้ได้เลย ผมกลัว skill มัน bug นะสิ ผมไม่อยากเสียเวลาอาร์มากลัวเผื่อมัน skill มัน bug เอาเป็นตัวที่เราแค่จะมารีวิวพอ กวางเรนเดียร์มหัศจรรย์ แล้วก็ ตัวอะไรวะไคโอก้า วางเป็นฆาตมหัศจรรย์ ใครบอกว่าผมเฟี้ยวอ่ะ อ้าว อย่าบอกนะ skin มึงต้องใส่ตอนเป็น mega น่าจะใช่เหรอ มั้ง เพราะว่าบางตัว skin คือมันต้องใส่ตอนเป็น mega นะ อย่างเช่นเมกาเลโคซ่า มึงประชดกูเลย กูต้องอัพเป็น mega จริงๆด้วยใช่ไหม ถึงเราจะมีเยอะแต่ก็ควรจะประหยัดอดออม กูนานแน่เลยชาตินี้ ตัวสุดท้ายละ ไม่ได้นับนะ ว่ามันพอเปล่า เอ้ย น้ำตาจะไหล โอเค เกมแม่งเหมือนดักทางเป๊ะๆเลย เดี๋ยวพอจบคลิปนี้ผมต้องเก็บ skill พวกกวางเรนเดียร์อะไรให้เสร็จก่อน เนื่องจาก ผมกลัวว่าเติมนี้จะเข้าไม่ได้อีก ผมต้องเก็บ skill พวกนี้ไว้เพื่อเอาไว้ใช้ตอนรีวิว skin อะไรนู่นนี่อะไรประมาณนั้น อ้าวเสือไม่พอ มันต้องใช้ประมาณสัก5ดาวใช่ไหม กูไม่ได้กล่าวเยอะ แต่อันนี้ก็น้อยไป อีก1ตัว กูขอแค่ติดเดียวอีกสักติดเดียว โอ้ อีสัก กว่าจะได้ จะเก็บไว้ทำเมกาตัวอื่นด้วย เราจะไม่ใช้หมดไม่ได้ แล้วก็อันนี้เลย ปั๊บโอเค น้ำตาจะไหล มันก็หล่อที่เกิน เมกาเลยจ้ะลูกพ่อ ลูกพ่อลูกพ่อมึง ลูกพ่อลูกชั่วไอ้เชี่ย กูจะมีให้มึงไหม ไอ้ลูกเว้ยเลย แม่ง หวังว่าเศษทำเมกามันจะแจกในนี้ อันนี้อะไร ไม่ใช่ ครับคล้ายครับขาว่าจะดี แต่ไม่ต้องการ อ้าว หมดลง อาวุธ อุ้ยได้เดี๋ยวเอาเมื่อกี้มันเน้นน้อยแม่งอันนี้ยังเยอะอยู่นี่หว่า เยอะอยู่เยอะอยู่ แล้วไงต่อ ก็อันนี้ อาวุธ โอ้ มันอยากให้กูเล่นยาวอะ แหมมันอยากให้กูทำเมกาด้วย คงจะต้องรอหน่อยนะครับ การรีวิว skin ตัวนี้ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าชาติใด <laughs> ชาติใดมันจะเข้าได้ ตัวนี้ด้วยกัน เอ้ยเดี๋ยว ถ้าเอาตัวนี้มาด้วยมันไม่สามารถ โอ้เฉียบเปลืองแล้ว กูต้องอยู่เซิร์ฟนี้ยาวหน่อย กว่าจะทำเมกามันได้ไอ้ชิบหาย เดี๋ยวขอย่อยเอาเศษมันมาก่อน เท่านี้ก็น่าจะพอใช้ละ น่าจะพอใช้ยาวเลย กูย่อยให้หมดเลย ไม่มือไป ทำไมไม่เอาเป็นตัวเลยวะ โง่หรือเปล่า โอ้โห20ก็ใช้ยาวนะ ใช้เยอะมาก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  ยังไม่พอ ยังไม่พองั้นหรือ งั้นเราก็ต้องเพิ่มอีกแล้วนะหรือกูไม่อยากเพิ่มเยอะเอามาเป็นพอดีพอ2อันใช่ไหมสัก35แล้วกัน ก็ประมาณนี้นะ ว้าว ที่เหลือก็ต้องรอเวลา เอ้ยมันมี PVP อะไรซื้อตรงนี้ได้ไหม กูก็อยากซื้อแต่มันหมดแล้ว แล้วคือตัวนี้มันซื้อได้ยังไงมันกันไว้สำหรับคนที่แบบจะทำอ่ะ ไม่ได้นี่หว่า หรือว่าไม่ได้ ทำไมกาสองตัวเลย แต่ก่อนอื่น กูไม่เห็นดาวทองวะเอ้ยมันมีดาวแดง เซิร์ฟนี้มันมีถึงดาวแดงดูจากสภาพ เตรียมไว้เผื่อเลยกัน ใช้ชาตินี้ยาวไปจนชาติหน้า เดี๋ยวค่อยอัพดาวมาทีหลัง อัพวันนี้ไม่ให้ได้ก่อนถ้าผมอัพมาแล้ว skill ตัวนี้มัน bug กูอยากจะฆ่ามึงทิ้ง รับ160 อัน เพชรแค่นี้มีพัฒนามือพี่หรอก ครับ ผมไม่แนะนำสำหรับคนเซิร์ฟเซิร์ฟแบบเน็ตกากๆอะไรเลยนะที่ไม่มีเวลาอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะมีเวลาจำกัดมากเหมือนมันแออัดโคตรๆนะ ตัวคนอัพเมกาตัวไหนอีกไหม ไก่ไก่แฟะมึงอัพได้ไหมกูอยากจะรู้ กูอยากจะรู้แต่มึงไม่กูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย รออะไรกูวะเนี่ย สุ่มเอาตัวระดับเอสหน่อยจะไปดู เฮ้ย ผมเกลียดชีวิตตัวเองมาละ ขอเป็นธาตุพลังจิตกับธาตุไฟ ธาตุเหล็ก หรือหินวะลืมไปละ ขอเป็นธาตุไฟหนึ่งตัว มึงเข้าใจว่าธาตุไฟไหมโอ้สายฟ้ามึงจะมาทำไมกูจะลองไปย่อยดู ถ้ามันย่อยไม่ได้เดี๋ยวมันจะขึ้นเองโอ้ เพลินมาอีก ไม่รู้ใช้ได้ไหม มันต้องเอาตัวที่เป็นธาตุเดียวกันนะ ถ้าเราจะทำเมกา เดี๋ยวไปเช็คดูว่ามันใช้ได้ไหม มึงออกมา2ตัวเดี๋ยวมึงไม่ใช่ตัวกูตัวที่กูต้องการ เท่านี้ก่อน ขอดูของหน่อย 40เศษมันน่าจะเป็นอันหลอกลวง ไม่น่ากดรับเลย กูฟุบรอได้เลย ท่านผู้ชมครับผมรอมา30 ปีแล้วสงสัยคงต้องออกเข้าใหม่แล้วไม่น่ากดรับเลย มาดูกันว่ามันจะเข้าได้ไหม มาดูกัน นี่เชียคุณรุ้นจริงนะเนี่ย เราแนะนำให้เปิดโปรแกรมเล่นเกมไปด้วยนะ โปรแกรมเล่นเกมอะ PBN กูลืมไป มันมีหมดเวลา กดตอนค่ำมันชอบไปอย่างนี้ ตอนที่ผมโหลดมาตอนแรกก็เป็นอย่างนี้เลย เพราะว่าผมโหลดตอนเที่ยงคืน ไม่แปลกใจ มึงจะหมดเวลาตอนที่กูจะเอาเศษเมกาไม่ได้ ได้เลยกูจะจำมึงไว้ กูจะจำมึงไว้ โอ้ พอละ เอาไว้คลิป ไว้ประมาณว่าคลิปนี้นะผมก็มารีวิวเซิร์ฟสั้นๆสำหรับคนที่มีเวลาเท่านั้นนะ ถึงจะมีเวลาว่างเรียน สำหรับผมนะเด้อมีเวลาไม่เยอะ เดี๋ยวคอยมาทำเมกาช่วงเที่ยงด้วยกัน ไปแล้วแม่งเอ้ย